แน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอโอสติมเปอร์ชาวกิโลเมตรคนวันนี้นะก็มาพบกับสำรวจ patch กัน ก็ใน patch นี้ได้มีการอัปเดตคุกกี้ตัวใหม่เข้ามานะผมคุกกี้รสเยลลี่แห่งความฝัน เดี๋ยวเราไปดูกันใน patch โดยกันดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามากันบ้างนะครับ โอเค ก็สำหรับตัวของน้องเยลลี่หมีแห่งความฝันเนี่ย ถ้าดูจากความสามารถคร่าวๆเนาะก็จะเป็นสายเฉพาะทางนะฮะก็จะมีความสามารถในการเปลี่ยนเยลลี่เนี่ยให้กลายเป็นเยลลี่หมีแห่งความฝัน ตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าน้องอ่ะเปลี่ยนเยลลี่ปกติไหมหรือว่าเปลี่ยนแค่เยลลี่หมีนะผมเดี๋ยวก็ต้องไปทดสอบกันก่อนเนาะสำหรับตัวของกิจกรรม title ท่องรถไฟสายความฝัน chapter 2ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะ ส่วน chapter 1ก็ได้ทำการสรุปผล มีการสุ่ม skin คุกกี้ก็มี skin ใหม่ของน้องรสเยลลี่แห่งความฝันเนาะคำเชิญสู่โลกแห่งความฝันอันแสนอบอุ่นเป็นระดับ super epic นะผมซึ่งผมเห็น skin เนี้ยผมนึกถึงตัวอะไรรู้ไหมผมนึกถึงเคอร์บี้ <laughs> ไม่รู้ทุกคนจะคิดเหมือนกันหรือเปล่าแต่ผมนึกถึงเคอร์บี้นะฮะแล้วก็มี skin เยลลี่ใหม่นะผม skin เยลลี่หมีเยลลี่นุ่มๆนิ่มๆเป็นระดับ epic เนาะต่อมาในส่วนของการปรับสมดุลและแก้ไข bug นะผมก็จะมีการปรับสมบัติถั่ว Super Giant นะผมมีการลดระยะเวลาที่ทำให้เยลลี่หมีเนี่ยขยายใหญ่ขึ้น มีการเพิ่มฟังก์ชันที่มอบพลังแม่เหล็กให้กับเยลลี่หมีที่ขยายใหญ่ขึ้น มีการเพิ่มคะแนนของเยลลี่หมีขนาดใหญ่ที่ขยายใหญ่ขึ้น ก็โดยรวมเนี่ยสมบัติชิ้นนี้ก็จะใช้งานง่ายขึ้นนะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือมันไม่มีแม่เหล็กที่จะดูดเข้าตัวนะสมบัติชิ้นนี้ พอเขาปรับมาเนี่ยผมว่ามันโอเคขึ้นเยอะเลยนะฮะ ต่อมาในส่วนของแพ็กเกจนะผมก็มีการขยายระยะเวลาการขายแพ็กเกจ skin เพชร Halloween Return ก็จากที่ปกติเนี่ยจะจบในวันนี้ก็ขยายไปจนถึงสิ้นเดือนแทนนะผมมีเรื่องของ bug นะผมก็คือมีปัญหา cool time 0.2 วิก่อนที่คุกกี้เยลลี่หมีแห่งความฝันเนี่ยจะเปลี่ยนเยลลี่หมีที่ถูกแปลงโดยเอฟเฟกต์ของสมบัติเหรียญเยลลี่หมีช่างฝันให้กลายเป็นเยลลี่หมีความฝันได้ ปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขในอัปเดตครั้งต่อไป โดยรวมถ้าดูจากที่เขาเขียนมาแล้วก็ดูจากสมบัติที่ buff มาเนี่ยก็คือปูทางมาเพื่อสายเยลลี่หมีเลยนะ น้องเนี่ยผมว่าคงได้เอาไปเล่นเป็นแบบสาย full เยลลี่หมีแน่ๆ อาจจะเอาไปแทนอมยิ้มหรือเปล่า อาจจะเอาไปทำหน้าที่แทนแคนดี้โคนในเบรกวันเดอร์แคปหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีนึง แต่น้องเนี่ยดูมี potential มากเลยนะ แต่ในชิงถ้วยเนี่ยอันนี้น่าจะลำบากหน่อยเพราะว่าด้วยความที่ดูแล้วน่าจะเป็นสายเฉพาะทางเนาะ โอเค ผมก็ไม่ได้เข้าเกมมาหลายวันนะฮะ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนว่าช่วงนี้คือรู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ ก็เลยแบบไม่ค่อยมีแรงทำคลิปทำอะไรเท่าไหร่นะ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ช่วงนี้ก็หายไปบ่อยนิดนึงนะฮะ แล้วก็ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ด้วยความที่อัปเดตคุกกี้มาตัวเดียวด้วยเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีแบบคอนเทนต์อะไรให้ลงเยอะไหมนะ แต่ก็จะพยายามรีดเท่าที่จะทำได้แล้วกันเนาะ ก็มารับตัวน้องคุกกี้เยลลี่หมีแห่งความฝันกันนะผมก็น้องนี่ถ้าตามเนื้อเรื่องคือน้องเหมือนเป็น น้องสาวลูกสาวเราใช่ไหมผมก็ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องนะฮะ ถ้าอ่านเนื้อเรื่องนี้น่าจะแบบมีความแบบผูกพันกับน้องมากกว่านี้นะ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้อ่านนะฮะ ส่วนตัวผมว่าดีไซน์ก็น่ารักดีนะ อันนี้พูดแค่เรื่องดีไซน์เนาะ โอเค แล้วเรามา up level กันดีกว่านะผมก็น้องนี่เป็นคุกกี้ที่ ผลิต item พุ่งไปด้วยความเร็วสูง ปาร์ตี้เยลลี่หมีความฝันทุก 17 วินาที อ๋อ เท่ากับว่ามันน่าจะเปลี่ยนทุกอย่างได้ปะ ถ้ามันเป็นปาร์ตี้เยลลี่นะห่อเยลลี่หมีความสามารถใช้ทุก 19.9 วินาที เยลลี่หมีทั้งหมดบวก 1,880 คะแนน อ๋อ เป็นสัตว์เลี้ยงสายเพิ่มคะแนนเยลลี่เลยเหรอ เฉพาะทางจ๋าๆเลยนะเนี่ย ถ้าอย่างนี้ก็คือแบบผมว่าชิงถ้วยเนี่ยเราพอจะเดาสถานการณ์น้องออกอยู่แล้วแหละ แต่ทีนี้เนี่ยผมว่า Breakout เนี่ยน้องน่าจะน่าสนใจมากนะ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบเป็นสายเยลลี่หมีเฉพาะเลยอะไม่รู้ว่าจะได้เอาไปแทนแคนดี้โคนหรือจะเอาไปแทนอมยิ้มนะในแต่ละผลัดนะฮะ แล้วก็มี skin ใหม่ของน้องมาเป็นระดับ super epic เนาะ ซึ่งผมก็มีลูกบาศก์อยู่นิดหน่อยเนาะ 10,000แล้วก็ตั๋วอีก1ใบเนาะ จริงๆดาวพอแรกแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองเปิดหน่อยละกันเนาะ เพราะว่าไหนๆก็มีดาวมีอะไรแลกพออยู่แล้วนะฮะ ก็ถือว่าเปิดเอาไว้สะสมดาวเกลือไว้แลกตัวถัดไปด้วย เผื่อถ้าเปิดฟุกเปิดได้อะไรเงี้ย เราจะได้แบบเก็บดาวเกลือไว้ไปแลกตัวถัดไปไง แต่ตอนนี้ขาวล้วน2ชุดแล้วนะ <laughs> หรือ rate จะแย่ หรือแบบเราดวงดีมาหลายตู้แล้วไง พอมาตู้นี้ก็แบบอ่ะเอาสักหน่อยอะไรอย่างงี้ ก็มีความเป็นไปได้นะฮะ ฮะ ได้ legendary เหรอ พูดกับคีเหรอ โอเค เอามาทำไมเนี่ย <laughs> คืออยากได้แค่ super epic อะครับ ไม่ได้อยากได้ legendary นะ เกม ดังนั้นขอแบบ super epic ก็พอนะ โอเค ดูทรงแล้วผมว่าผมคงไม่ได้หรอก แต่ว่าเปิดไปให้หมดเลยนะฮะ ถ้าคุณพี่จะเอางี้ผมเอาดาวเกลือแรกก็ได้ แต่ว่า skin เยลลี่น่ารักดีนะเนี่ย โอ้ยผมชอบ skin เยลลี่น้องนะ แต่ว่าคงไม่ได้แบบสุ่มจริงๆจังๆนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบยากนะ skin เยลลี่ถ้าจะเก็บให้ครบเซต โอ้ไอขายน้ำผลไม้นี่กลับมาอีกแล้วเหรอ ไอรอบก่อนก็เพิ่งมาแป๊บเดียวรอบนี้กลับมาอีกแล้วนะฮะ ตัวที่มาใหม่ในแผ่นนี้ก็เป็นตัวเฉพาะทางนะ ตอนนั้นผมคิดว่าน้องอ่ะคงจะไม่ได้นี่หรอก ผมว่าน้องคงจะแบบไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเล่นชิงถ้วยขนาดนั้นหรอก อันนี้ให้เดานะ เพราะว่าปัจจุบันตอนเนี้ยมันไม่ใช่ด่านสำหรับสายเยลลี่หมีด้วยไง ปัจจุบันตอนนี้คือมันเป็นด่านแบบหมีลุง แล้วก็ด่านอื่นก็ไม่ได้แบบ support สายเยลลี่ขนาดนั้นอะแต่ M4 นี่ผมว่าน่าสนใจนะM4 นี่มี potential ที่จะเป็นไปได้สูงเลยแหละ ดังนั้นวันนี้คงไม่ได้ทำมินิรีวิวอะไรหรอกมั้ง วันนี้ก็คงแบบเล่นชิวๆละกันนะฮะอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นในตัวของศูนย์ฝึกกันดีกว่าเนาะแล้วก็สมบัติประจำตัวน้องเนี่ยมันจะเป็นตัวของถั่วหมีเนาะ ดังนั้นก็คือ buff ถั่วหมีมาเพื่อน้องเลยแหละ ก็เห็นเขาบอกว่าตอนนี้เหมือนมี bug ในการเล่นกับสร้อยหมีด้วยถูกไหม ก็ไม่รู้ว่าแบบเล่นสร้อยหมีจะคุ้มหรือเปล่าหรือจะอะไรยังไง เพราะว่าเหมือนการเสกเยลลี่มันจะเหลื่อมกันเนาะ เท่ากับว่าตอนนี้ก็อาจจะแต้มน้อยกว่าที่ควรจะเป็นปะก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอแก้ bug อีกทีหนึ่งก่อนนะฮะ อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันในศูนย์ฝึกกันเลยเนาะ ก็ดูจากความสามารถในศูนย์ฝึกพอก็แล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าถ้า ดูจาก skill ตัวละครเนี่ยเราก็พอจะเดาได้อยู่แล้วแหละว่าน้องมันแบบไม่ได้เหมาะเล่นชิงถ้วยขนาดนั้นนะ อ่ะแล้ว โอเคเข้าใจแล้วก็คือไอตัว คุกกี้เนี่ยปาร์ตี้เยลลี่ก็คือสามารถเปลี่ยนเยลลี่ปกติได้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนเยลลี่หมีได้ด้วยซึ่งก็ถือว่าดีนะมันเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยนะซึ่งผมว่ามันโอเคมากเลยแล้วก็ถั่วหมีใหม่ก็คือสามารถที่จะ ทำให้เยลลี่ที่ขยายเนี่ยดูดเข้าตัวได้ด้วยนะฮะเนี่ยผมว่ามันสะดวกมากเลยนะเมื่อก่อนนี้มันชอบมีปัญหานะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็น candy ใช่ไหมไอ้ที่มันเป็นหมีลุงเนี่ยโอเค อ๋อปาร์ตี้เยลลี่น้องก็คือ มันก็จะผลิตวน3สีถูกไหม เดี๋ยวรอดู skill ครั้งต่อไปก่อนว่ามันวนมาเป็นสีเหลืองไหมถ้ามันวนมาเป็นสีเหลืองก็ชัดเจนว่ามันเป็นปาร์ตี้3สีนะฮะ อ๋อ ครั้งที่4เป็นสีรุ้งอ๋อโอเคอ่ะ get ละก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนพวกอมยิ้มเหมือนพวก candy cone เลยก็คือ skill เนี่ยวนครั้งที่3ครั้งสุดท้ายครั้งที่4สิครั้งที่4มันก็จะเปลี่ยนเป็น power up ที่คะแนนเยอะขึ้นนิดนึงนะฮะ ส่วนครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยมันก็จะเป็นสีเหลืองมันก็จะวนเป็นสีเหลืองสีชมพูแล้วก็ตามด้วยสีฟ้าแล้วก็ปิดด้วยสีรุ้งมันก็จะวนเป็น pattern อย่างนี้ไปเรื่อยๆโอเค ส่วนสัตว์เลี้ยงก็พ่นเยลลี่หมีให้เราเก็บ ก็เข้าใจไม่ยากนะไม่ซับซ้อนผมว่าอารมณ์มันเหมือน มีความเป็น candy cone ผสมกับ สมุนไพรอะไรเงี้ยสมุนไพรจิ้งจอกอะไรเงี้ยอารมณ์มันประมาณนั้นนะ คือด้วยความที่มันก็มีแบบลำดับการผลิตคล้ายๆกันอ่ะแต่ว่ามันจะเน้นหนักไปในเรื่องของปาร์ตี้เยลลี่ไงซึ่งผมว่ามันมีทรงคล้ายๆพวกไอ้นี่มากกว่าคล้ายๆพวกแบบจิ้งจอกสมุนไพรมากกว่านะ ดังนั้น จะพูดว่า candy cone กับอมยิ้มจะตกงานไหมผมว่ามันก็แอบแบบ มันเหมือนทำหน้าที่คนละส่วนกันอะตัวนี้มันมีความคล้ายๆพวกจิ้งจอกสมุนไพรมากกว่านะคือต้องใช้จังหวะเยอะกว่าแหละดังนั้น พวกอมยิ้มแบบ candy cone อะไรเงี้ยผมว่ามันก็น่าจะยังเล่นง่ายกว่านะตัวนี้มันต้องใช้แบบจังหวะในการเสกนิดนึงถ้าจังหวะไม่ดีอะไรเงี้ยก็แต้มน้อยนะแต่ถ้าจังหวะดีเนี่ยผมว่าแต้มน่าจะโหดมากเลยแหละซึ่งด่านที่มีลุ้นที่สุดก็อย่างที่บอกว่าน่าจะเป็นด่าน M4 นะในการเล่นชิงถ้วยส่วนในการเล่นเบรกเนี่ยตอนนี้ก็ต้องดูว่าแบบน้องจะมาแทนพวกอมยิ้ม candy cone ได้ไหมในตัวของไอเบรกวันเดอร์แครบนะตรงผลัดที่น้องเขาวิ่งกันอะเพราะว่ามันเป็นด่านที่แบบมีเยอะสุดแล้วไงผมคิดว่าน้องก็น่าจะเอาไปทำหน้าที่แทนตรงนั้นได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาไปใช้ก็อาจจะต้องแบบคุมจังหวะนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าจังหวะเกิดมันไม่ดีมันก็อาจจะแบบทำแต้มได้ไม่ดีขนาดนั้นอะไรเงี้ย โอเคก็อีกอย่างหนึ่งที่มีข้อเสียก็คือเหมือนน้องจะดูดเยลลี่หมีเข้าตัวไม่ได้นะไม่เหมือนอมยิ้มนะอมยิ้มอันนี้คือดูดเข้าตัวได้แต่อันนี้คือดูดไม่ได้เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะอันนี้ก็ถือว่าได้ test skill ตัวละครด้วย อ่ะจบประมาณนี้นะฮะ อย่างที่บอกมันมีความคล้ายสมุนไพรรวมร่างกับจิ้งจอกนะ อันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะฮะต้องคุมจังหวะเท่าที่ดูคือต้องคุมจังหวะนะ เป็นตัวที่มีโอกาสที่ต้องแบบเล่นแบบคุมจังหวะสูงมากเลย จากการที่แบบเป็น skill สายปาร์ตี้เยลลี่อะไรเงี้ย ส่วนสัตว์เลี้ยงมันก็เหมือนเอามา support ในจังหวะที่แบบไม่มีเยลลี่ให้เสกหรือเยลลี่น้อยอะไรเงี้ย มันก็เอามาช่วยได้ เพราะว่ามันก็ผลิตเยลลี่หมีให้เก็บไง ดังนั้นตัวนี้เนี่ยคือต่อให้เราไม่ต้องไป test ในชิงถ้วยผมว่าเราก็น่าจะพอเห็นภาพนะฮะ ก็เดี๋ยวเรื่องน้องชิงถ้วยเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ไปเล่นในตัวของคลิปจริงกันเลยละกันนะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนเนาะก็เดี๋ยวต้องไปดูด้วยว่าใน M4 จังหวะจะดีแค่ไหนนะ จะไปล้มอมยิ้มได้หรือเปล่า จะล้มมารดำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย อาจจะเป็นตัวเทพในด่าน M4 เลยก็ได้นะ แต่ว่าเอาจริงนะ ผมรู้สึกว่ามันแอบมาช้าไปนิดนึง <laughs> คือถ้ามันมาเร็วกว่านี้สักเดือนนึง แล้วตอนที่ M3 เก่ายังอยู่ ด่านยุควายยังอยู่ ผมว่ามันอาจจะมี potential มากกว่านี้นะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย